สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องสว่างใจอีกแล้วเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ สว่างยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้กะเฮากะดำนาอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ ดำนาลกกล้าเนาะ บ้านเมืองเขากะแล้วหลายคนแล้ว แต่ว่าสว่างกะยังบ่แล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ย กะสิบ่โดนปานใดดอกเนาะ ประมาณ 3 มื้อก็สิเสร็จสิ้นเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2 โมงเนาะ ก็มันฮ้อนมันแดดพี่น้องเอ้ย ก็อยากเมื่อยแน่เนาะ ก็พักผ่อนเหิงเติบอยู่มื้อนี้ก็ได้ กล้องก็สิสั่นๆแน่เนาะ เพราะว่า <laughs> ทางสิขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะสิลงดำนาแล้ว ลกกล้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นดำนาดอก ลงลกกล้าเนาะ ไป สว่างสิพาพี่น้องลงไปชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย อย่าพาเปิดพาเบื่อกันเด้อเนาะ เพราะว่าสว่างบ่ได้ไปทางใดเนาะ ก็มีแต่ถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าคือเดิมนี่พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวถ่ายเนาะ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายอีหยังเนาะ ขออนุญาตปรับเป็นกล้องหลังเนาะ เพราะบ่มีผู้จับกล้องให้เนาะ น้องแจ็คลูกชายก็บ่อยู่ เพิ่นอยู่เฮือนนำแม่เฒ่า อยู่เฮือนเสียเคราะห์เนาะ เมื่อวานนี้สว่างดำนาตอนเช้าเนาะ ดำนาตอนเช้าก็มีหนอนปลาแดกอยู่ในฝ่ามือสว่างเองพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปดูหมอเนาะ ไปดูหมอเพิ่นว่าถืกแม่เฮือนเนาะ ถืกแม่ของสว่าง ก็เลยมื้อนี้เพิ่นอยู่เสียเคราะห์เนาะ ถ้าว่าตนโตเฮาบ่มีอีหยังเน่าเหม็น มีหนอน หรือมีขี้จะคางถืกเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามีเคราะห์มีเข็ญพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปดูหมอว่าถืกแม่เนาะ สว่างก็คิดว่าสิถืกสว่างเองเนาะ เพราะว่าเป็นอยู่ในมือสว่างเองเนาะ หนอนปลาแดกพี่น้องเอ้ย บางคนก็ว่าหนอนกล้า มันก็บ่แม่นเนาะ สว่างดำนาเนาะ เบื้องกำกล้าเนาะ พอกล้าเบิดแล้ว กล้าเบิดแล้ว บัดไต่ในมือ ไต่ในมือ สว่างคิดว่าเป็นบ้งเนาะ เป็นบ้งที่มันอยู่นำกล้าพี่น้องเอ้ย พอเบิ่งผัดแม่นหนอนปลาแดกเนาะ ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นสิถือเนาะ สว่างก็คิดว่าสิบ่หาดูหมอ แต่ทางแม่ย่านแนวบ่ดีนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยให้ไปดูหมอเบิ่ง ไปเบิ่งพอดีถึกแม่ มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่นาเนาะ แม่ก็ได้ เมื่อก่อน แต่เก่าแม่เพิ่นสิอยู่นาเบิ่งงัวเนาะ ลูกเต้าก็สิลงดำนา มื้อนี้เพิ่นอยู่เฮือน สว่างก็เลยผูกไว้นี่ก่อน ทางพุ้นเพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นก็มีทางเพิ่นนอนหมีบแคอยู่เนาะพุ้น ก็แล้วหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นคนอื่นแล้วก็แฮงเมื่อยเนาะ มันหล้าแล้ว มันบ่คือแต่หัวปี ถ้าหัวปีสิไคแน่พี่น้องเอ้ย นี่คือเถียงนาของสว่างอีกเนาะ ตูบน้อยนี่ก็เซแล้ว นาไฮ่นี่ก็น้ำบ่อยู่พี่น้องเอ้ย นาโนนเนาะ ฝนสิแฮงปานใดก็ น้ำนี่ประมาณ 2-3 มื้อนี่ก็บกโลด จักเป็นอีสัง สมว่านาโนนอีหลี ประมาณน้ำ จักหน่อยก็หญ้าคือสิเกิดนี่ ผู้ทางนั่นก็ลงเลย ทางนาป้าเนาะ นาป้าเพิ่นก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็ยังประมาณสองสามครอบครัวเนาะ ที่ยังบ่แล้ว เหลือหั้นแล้วเบิด อันนี้คือสิจงทางรถเนาะ ไฮ่นี่เพิ่นจงทางรถเพราะว่าย่านรถขึ้นบ่ได้เนาะ ไต่คันนี้มันบัดบ่อนต่ำบ่อนสูงนะ ย่านรถขว่ำเนาะ สิให้พี่น้องชมบรรยากาศยามแลงเนาะ นานี่ก็เป็นนาว่าอันใกล้กันเนาะ ก็เป็นนาแม่สาวกึมหั้นแหละ เพิ่นให้ลูกหลานเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็กล้าเพิ่นเหลือหลายเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีนาใส่ เพิ่นก็ปะไว้แบบนี้เนาะ โอ้ เพิ่นปะไว้คาตาเลย กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเถียงนาสาวไลคือเก่าพี่น้องเอ้ย กะนาเอื้อยเนาะ มาไกลอีหลีพุ้น เพิ่นเอิ้นว่าไก่งวงเนาะพี่น้อง ทางฝั่งไทยจักเพิ่นเอิ้นว่าไก่หยัง บางคนเพิ่นก็ว่าแซ่บกว่าไก่บ้านเฮาเนาะ แต่สว่างก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อดอกไก่งวงเนาะ จักว่ามันเป็นรสชาติแบบใดก็บ่ฮู้ พู้นเนาะ ทางเถียงเพิ่นก็ทางพู้นพี่น้องเอ้ย มาไกลอีหลี ถ้ามันบ่มีน้ำนี่ เพิ่นสิลงเหยียบกกข้าวเลยนี่ ยังดีที่ว่าไฮ่นามันมีน้ำเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ลงปานใด สีลมๆ ห้วยๆ เนาะ ก็คักไปอีกแบบอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกบ้านนาก็ได้ แต่ว่าบ่คักที่ว่ามันบ่ทันสมัยปานใดเนาะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ได้ ดีแบบหนึ่งก็บ่ดีแบบหนึ่งเนาะ ข้าวก็พวมสิงาม นี่ก็กล้าเฒ่าเนาะ กล้าเฒ่าแล้วมาดำ มันเลยคืออยากตายพี่น้องเอ้ย คือถืกน้ำฮ้อนนี่เนาะ เพราะว่ากล้ามันเฒ่าแล้ว หว่านตั้งแต่เดือน 6 เดือน 6 บัดบ่มีน้ำเนาะ ฝนหากสิตกหว่างเดือน 8 นี่ หากสิตกหว่างเดือน 8 บัดมาดำ ป๊าดโธ่ กล้าหว่านผงพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิพากเลยเนาะ เทิงหญ้าและก็ขี้ดินขึ้นนำหลาย เตะก็บ่แตกอีกเนาะ ยังดีที่ว่าฝนตกใส่พอได้เตะให้อันขี้ดินออกแน่เนาะ ตอนนี้ก็สว่างก็สิมาหลกกล้าแหละพี่น้อง แต่ก็จะบ่ได้หลกกล้าให้พี่น้องเห็นดอกเนาะ เพราะว่าขากล้องของเฮามันบ่ดีเนาะ สิตั้งไว้คันนาผัดย้านตกน้ำพี่น้องเอ้ย ย้านตกน้ำ สว่างแฮงโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ <laughs> ถ้าเครื่องนี้ตกน้ำก็คือสิแม่นบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปนำหมู่เนาะ โอ้ ทางพุ้นก็ได้ ก็บ่ได้ยืนหลกคือหมู่ดอกเนาะ เพราะว่าก้ามันหลกบ่สบาย มันหลกยากก็เลยนั่งหลกพี่น้องเอ้ย อันนั่งเอาตั่งมานั่งหลกก้าเนาะ ก็บางคนก็ว่า โอ้ สบายดีนั่งหลกก้าบ่ ก็บ่สบายปานใดเนาะ นั่งหลกก้ามันก็บ่คือนั่งอยู่ฮ่มปานใดเนาะ เพิ่นเหลียวมาเห็นน่ะนะ ผู้เพิ่นแล้วเนาะ ผู้เพิ่นไว เพิ่นก็แซวหลิ้นซั่นแหละ ตะกร้าเฮาก็ไคแน่แล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่าบ้งก็คือมันจักมันไปไสบ่ฮู้นะพี่น้อง เมื่อก่อนบ้งสิหลายเนาะ หลกก้านี่เฮาสิย้านมันก็จำเป็นพี่น้องเอ้ย เฮาสิย้านเฮาก็ต้องได้หลกก้าคือเก่าอยู่เนาะ เฮาหลกก้าไปนี่มันสิจับแข้งจับขาเฮานะ โอ้ย เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้น่ะบ่ฮู้ว่ามันไปไสแล้ว มีอยู่ก็บ่หลายเนาะ หรือว่ามันเป็นแมงกะเบื้อบินไปบ่ สว่างคิดว่านะ ก็ไคแน่ นั่งหลกก้าก็บ่ย้านปานใด โอ้ แต่ก่อนน่ะมีแต่บ้งเนาะ นั่งอยู่กะบ้งไต่มาหา มีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เนาะ ท้องฟ้ากะแจ่มใสคักพี่น้อง เพิ่นดำนาแล้วเพิ่นกะจูงงัวเถิกเพิ่นกินหญ้าคันนาเนาะ พู้นพี่น้องเอ้ย งัวเถิกเพิ่นโตบักใหญ่เนาะ เพิ่นจูงกินหญ้าคันนา เพิ่นทอม แต่งัวสว่างก็ยังผูกไว้อยู่เนาะ ยังบ่มีเวลาทอม ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาฮับชมคลิปสว่างแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของสว่างที่ให้สว่างมีรายได้เนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะ กะสำหรับคลิปนี้กะสว่างกะสิขอจบคลิปไปหลกก้าพี่น้องเอ้ย กะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้กะสบายดีและ